ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับ DJ pong xyl เช่นเก่าเช่นเคย ตอนนี้ DJ pong xyl ก็ได้เดินทางมาแถวบ้านขะเหนาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวนมันพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ยเขียวงามบ่นี่สวนมันแถวเขตบ้านขะเหนาเนาะพี่น้องเนาะ DJ pong xyl มาเยี่ยมยามเบิ่งความจบความงามของสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ เขตนี้ก็ดินดำน้ำซุ่มพี่น้องเอ้ยมันก็เขียวงามอีหลีโอ้โห ขายนี่ก็ได้ราคาขนาดช่วงนี้เนาะมันเป็นราคาพี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่คืออันตูบน้อยแถวนี้เนาะเป็นเถียงหน้าก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเถียงไงเถียงหน้าแหละพี่น้องเอ้ยก็ว่ากันไปเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่หั่นต้นกอกต้นกล้วยก็มีเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นก็สิมีอันต้นอันกอหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นกอไผ่กอไร่กกตอกกกตาลมีไฮ่มีนาแถวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ ชาวกสิกรเขาเฮ็ดอันเศรษฐกิจแถวเขตนี้โอ้โหได้รับผลดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ โอ้ยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยงามอีหลี มันเนาะ ดีเจ pong xyl ได้เดินทางมาเยี่ยมยามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังได ความจบงามของอันไร่สวนมันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอานี่เห็นบ่ นี่โอ้โหลมก็พัดมาเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ยว่าสิมานอนลิ้นอยู่แถวนี้เนาะ แต่ว่าอันฝนก็ตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะฝนตกลงมาห่ำเล็กๆน้อยๆพอซุ่มเย็นเนาะตอนนี้กะพวกพนักงานเขาก็ยังบ่ทันได้ลงมาดอกพวกพนักงานอันเสียหญ้าเสียหยังเนาะพี่น้องเนาะเสียหญ้าเอาหญ้าออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาสิเอาหญ้าออกพี่น้องเอ้ยเพื่อให้ต้นมันนี่มันสิได้ใหญ่ได้สูงแล้วก็มีหัวดกดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผู้ใดแน่เคยมาเสียหญ้านี่ มาเบิ่งเอาเด้อ นี่ อันบอนที่เขาเสียแล้วนี่มันก็สิอันเฮ็ดให้ต้นมันนี่แข็งแรงยิ่งขึ้นในการดูดซึมกินน้ำกินในกินอาหอกอาหารเนาะพี่น้องเนาะนี่ ฝนก็ตกลงมากะเปียกอันหน้าจอโทรศัพท์น้อยหนึงเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ยมันนี่ก็ดกดี ดกเขียวดกดี โอ้โห เบิ่งเอา ตอนนี้พนักงานก็ได้นอนพักผ่อนอยู่แถวเถียงแต่ว่าเฮาก็ลงมาเยี่ยมยามเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจังไดสวนมันอยากให้อันพี่น้องสุขูสุคน F2 FC เขามาเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะจังไดกะ นี่เห็นบ่ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ่น บ่อนนี่ก็คือเขาเสียหญ้าออกแล้วเนาะสวนข้างๆนี่ก็ได้ นี่คือต้นไม้ที่แบบว่าเป็นฮ่มพอได้พักผ่อนเนาะเนื่องจากว่าอันบ่อนที่เฮาจะสวนฮ่มนี่มันก็อยากหายากแน่หน่อยนึงเนาะเพราะว่าเขาจะอันบุกเบิกออกเนาะเพื่อให้ ต้นมันนี่รับต้นของมันนี่ได้แข็งแรงได้รับแสงสว่างในการสังเคราะห์แสงเนาะ บ่ให้มีอันห่มอิหยังปกคลุมหลายถ้าห่มปกคลุมหลายก็สิเฮ็ดให้ต้นมันนี่อ่อนเพลียและบ่สามารถเฮ็ดให้มันนี่เป็นหัวใหญ่เนาะ นี่คือการ ຄືການແບບວ່າພັດທະນາເສດຖະກິດເນາະ ພັດທະນາເສດຖະກິດ ເຮັດໃຫ້ໄດ້ຮັບຜົນດີກ່ຽວກັບອັນການປູກມັນເນາະ. ນີ້ຄືການປູກມັນແບບ ເອີ້ນວ່າແບບຊາວບ້ານ ຊາວບ້ານກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ນີ້ກໍຄືພະນັກງານກໍກຳລັງລົງມາແລ້ວເນາະ ພະນັກງານກຳລັງມຸ່ງໜ້າລົງມາແລ້ວ. ຕອນນີ້ ດີເຈ pong xyl ໄດ້ລົງມາເບິ່ງສະຖານທີ່ກ່ອນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າແນວໃດກໍຕາມເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນເບິ່ງ ດີເຈ pong xyl ເນາະ ເພາະວ່າ ດີເຈ pong xyl ຈະພາໄປທຸກຫົນທຸກແຫ່ງ ພາສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນໄປເບິ່ງຄວາມເປັນຈິງ ຄວາມເປັນຈິງໃນຊີວິດປະຈຳວັນຂອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຢາກເບິ່ງຢາກຊົມເນາະ ຄວາມເປັນທຳມະຊາດຂອງອັນຊາວກະສິກອນເນາະ. ນີ້ເບິ່ງເອົາ ອາຫານການກິນກໍມີຫຼາກຫຼາຍໃນເຂດນີ້ເນາະ. ຂຶ້ນໄປຕອນທ່ຽງຕອນຫຍັງນີ້ກະ ໂອ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຕົ້ມກອກຕົ້ມໄກ່ ຕົ້ມປູຕົ້ມປາ ໂອ້ໂຫ ອາຫານຫຼາກຫຼາຍ ຫາກິນງ່າຍ ງຸ້ມຫອກງຸ້ມຫອຍແຖວນີ້ເນາະ. ໃສ່ເບັດໃສ່ຫຍັງເນາະ ເປັນການຫາກິນແບບທຳມະຊາດເນາະ ແນວໃດກໍໄດ້. ຕອນນີ້ພະນັກງານກໍໄດ້ຫຼັ່ງລົງມາແລ້ວເນາະ ຫຼັ່ງລົງມາແລ້ວ ທະຍອຍລົງມາແລ້ວ. ນີ້ຄືອັນບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາວ່າຊັ້ນຊະ. ນີ້ອັນຫັກອັນກົກໄມ້ມາແລ້ວກໍຫັກງາໄມ້ມາແລ້ວກໍມານອນພັກຜ່ອນໄດ້ ເນື່ອງຈາກວ່າຝົນກໍມັນກໍໄດ້ອັນນັ້ນ ຢຸດລົງແດ່ແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນການພັກຜ່ອນເລັກໆນ້ອຍໆວ່າຊັ້ນຊະ ຂອງຊາວກະສິກອນ. ຫຼັ່ງລົງມາແລ້ວ ຄົນກໍຫຼັ່ງລົງມາຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະ. ຫຼັ່ງລົງມາເພື່ອເຂົາຊິມາເສຍຫຍ້ານີ້ແຫຼະ ພວກນີ້ເຂົາກໍມາຫາອັນເສຍຫຍ້າເສຍຫຍັງເນາະ. ແຖວບ້ານ ອັນແຖວໃກ້ໆນີ້ແຫຼະ ບ້ານໃກ້ແຖວນີ້ແຫຼະ ເຂົາກໍມາເສຍຫຍ້າເນາະ ເພື່ອເປັນການຫາລາຍໄດ້ເຂົ້າຄອບຄົວ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ມາເບິ່ງ ດີເຈ pong xyl ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ຂອບໃຈເດີ.